แผ่นดินไทยตกอยู่ใต้การปกครองของอังวะชีวิตผู้คนเต็มไปด้วยความทุกข์ เสมาเห็นความเดือดร้อนของแผ่นดินและตัดสินใจลุกขึ้นต่อสู้เพื่อเสรีภาพ เขาเริ่มรวมกลุ่มผู้กล้าจากทุกสารทิศเพื่อเตรียมพร้อมกู้บ้านเมือง ทุกคนฝึกฝนร่างกายและจิตใจอย่างเข้มงวดเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่ เสมาแฝงตัวเข้าไปยังค่ายอังวะเพื่อสืบข้อมูลสำคัญ เมื่อกลับมา เสมาเสนอแผนโจมตีฉับพลันที่อาจเปลี่ยนเกมศึก เสียงกลองรบก้องป่าการต่อสู้ครั้งแรกเริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือด เพื่อนร่วมรบคนหนึ่งเสียสละชีวิตเพื่อช่วยให้ทัพเคลื่อนต่อไปได้ ศัตรูแข็งแกร่งเกินคาดเสมาตัดสินใจล่าถอยเพื่อรักษากำลัง เสมากล่าวคำปลุกขวัญให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง เขาวางกลยุทธ์ลอบโจมตีศัตรูโดยใช้เส้นทางลับจากชาวบ้าน ก่อนแสงแรกของวันทัพไทยโจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ทัพไทยบุกเข้าสู่เขตเมืองหลวงที่อังวะยึดครองอย่างกล้าหาญ เสมาเผชิญหน้ากับแม่ทัพอังวะในการดวลตัวต่อตัวครั้งสำคัญ หลังศึกยาวนานเสมาคว้าชัยด้วยพลังใจของนักรบไทย เสียงแห่งเสรีภาพดังก้องทั่วแผ่นดินคนไทยได้บ้านเมืองคืน พิธีสดุดีนักรบกล้าถูกจัดขึ้นอย่างสมเกียรติท่ามกลางน้ำตาแห่งความภูมิใจ แผ่นดินสงบอีกครั้งพร้อมสร้างอนาคตใหม่ด้วยความกล้าของคนรุ่นก่อน